สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะพามาผัด แคบหมูพริกแกงขิงนะคะนี่ มาดูวิธีการทำเลยค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะพามาทำ เมนูนะคะผัดพริกขิงกากหมูนะคะที่เราทำเองนะคะ พริกแกงแดงนะคะ ก็จะมีขิงนะคะขิงอ่อนหรือ ขิงแก่ก็ได้นะคะประมาณนี้เนาะ น้ำตาลทรายหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะคะ ใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ อันนี้เพิ่มสีสันด้วยแครอทนะคะ แล้วก็ถั่วนะคะนี่เป็นถั่วฝักยาวของฝรั่งนะคะอันนี้ซื้อสำเร็จมาแล้วเนาะเขาหั่นเรียบร้อยนะคะอาจจะเพิ่มด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะเรามาตำพริกแกงกันก่อนเลยนะคะ เราจะใส่ขิงนะคะ เราจะใส่ขิงนะคะประมาณนี้นะคะ จะตำขิงนะคะให้พอละเอียดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาพริกแกงแดงนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปตำให้เข้ากันกับขิงค่ะ ประมาณแค่นี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะเราก็ตั้งกระทะนะคะให้ร้อนนะคะ พอเราตั้งกระทะให้ร้อนนะคะเราจะใส่น้ำมันนะคะ นี่ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เราก็เอาพริกแกงแดงนะคะที่เราตำกับขิงเมื่อกี้นะคะ มาผัดให้หอมก่อนเลยนะคะ เราก็จะผัดพริกแกงนะคะให้ พอหอมนะคะ พอเราผัดพริกแกงนะคะพอหอมแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่นะคะแครอทนะคะ ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ เพิ่มสีสันนะคะอันนี้ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อีกนิดนึงนะคะประมาณช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ อย่าเพิ่งไปใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าเราจะผัดแบบแห้งๆนะคะให้เขาออกหวานเค็มนะคะ เค็มๆหวานๆนะคะเราก็จะผัดให้แครอทนะคะนุ่มตัวลงนิดนึงเนาะ แล้วก็เหยาะน้ำได้นิดหน่อยนะคะ อันนี้เราต้องคอยชิมนะคะเพราะว่าพริกแกงเขาบางยี่ห้อนะคะก็มีความเค็มอยู่แล้วนะคะ อันนี้พริกแกงเราไม่ได้ตำเองนะคะ แครอทนะคะเริ่ม นิ่มลงนิดหน่อยแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ ถั่วฝักยาวนะคะที่หั่นเรียบร้อยลงไปเลยค่ะ ผัดพอให้ถั่วฝักยาวนะคะนิ่มลงไปนิดหน่อยเนาะ หยอดน้ำปลาได้นิดหน่อยนะคะเพิ่มความหอมนะคะไม่ต้องเยอะนะคะ เนาะเราก็ใส่ แคบหมูนะคะลงไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆตัก ช้อนขึ้นมาจากข้างล่างนะคะ เราก็คนให้ส่วนผสมของพริกแกงนะคะ เคลือบเข้ากันกับ กากหมูของเรานะคะหรือว่าแคบหมูของเรานะคะ แค่นี้นะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะเราไม่ต้องผัดนานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแคบหมูเขาจะนิ่มนะคะ ยังคงความกรอบแค่ให้พริกแกงเขาเคลือบกับแคบหมูให้ทั่วก็ใช้ได้ค่ะ ให้ออกหวานนิดๆนะคะเค็มตามนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พริกแกงนะคะผัดพริกขิงกากหมูกันนะคะ เรียบร้อยค่ะ โรยด้วยใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ นี่ อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองทำดูนะคะ นี่นะคะ แคบหมูจากที่เราทำเองนะคะ อันนี้เก็บไว้ทานนะคะ เองนะคะ นี่ขายหมดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เลยมาทำเมนูให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าการที่เรามี แคบหมูนะคะ สามารถทำอะไรได้มั่งนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ หยุดไม่อยู่เลยค่ะ